อีก8 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ อีกสักหน่อย ที่จริงก็อยากจะเนาะอาจจะมีเกี่ยวข้าวตากข้าวกันเนาะทุกคนเนาะพี่น้องเนาะค่ะอากาศก็ดีแดดร้อนดีพี่น้องเนาะตากข้าวตากไง แถวนครสวรรค์ตอนนี้ร้อนร้อนร้อนพี่น้อง อากาศร้อนมากเลยช่วงนี้ไม่มีฝนนะคะพี่น้องแต่ว่ามีแต่แดด ช่วงนี้พี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวกันแล้วเนาะบางคนก็ใช้รถเกี่ยวบางคนก็ใช้มือเกี่ยวลงแขกเกี่ยวเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าแถวบ้านเย็นหว่างมันนั่นเกินเนาะ จ้าขอบคุณมากมายนะคะทุกคนเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ไลฟ์ยืนยันตัวตน40 นาทีค่ะ ช่วงนี้รู้สึกว่าบางช่วงก็ท้อบางช่วงก็ เมื่อยพี่น้องก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาลงเนาะวันๆเนาะ ไหนจะงาน น้อยก็จะเข้าไปเยี่ยมเพื่อนได้อยู่ช่วงก่อนเที่ยงนะคะพี่น้องเนาะหลังจากเที่ยงไปแล้วก็เฮ็ดงานประจำค่ะพี่น้องเนาะไปเลิกช่วงพี่น้องเนาะก็เราทำงานประจำเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะไม่ค่อยมีคอนเทนต์สักเท่าไหร่เนาะจ้ะ ในห้องสี่เหลี่ยมก็ถ่ายรูปลงเป็น45แล้วก็จะลงเนาะตอนนี้42แล้วเนาะ42อีก3 นาทีก็จะลงแล้วเนาะเพื่อนๆขอให้ทุก มากก็จะขึ้นนิดๆก็ลงลงลงอะไรประมาณนี้พี่น้องเนาะ ช่วงนี้เราก็ส่งคลิปปกติอยู่เด้อพี่น้องเนาะส่งคลิปปกติอยู่แต่ว่า40 นาทีเนาะค่ะตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว25 นาทีเนาะที่จริงก็อยากจะไลฟ์ให้เต็มชั่วโมงนะพี่น้องแต่ว่าเวลามันเพื่อนๆเนาะอยากต้องมีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะขอบคุณมากมายนะคะ เมื่อคืนนี้เข้าไปดูนั่งตอบคอมเมนต์อยู่พักหนึ่งพี่น้องเนาะอาจจะ ตอบไม่ค่อยหมดสักเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเอาเวลาว่างไปทยอยตอบพอเนาะ ก็มีเป็นบางช่วง คุณเหนือสวัสดีค่ะเย็นนี้จะหลับแล้วเพื่อนๆออกไปหมดแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเหนือเป็นยังไงบ้างเนาะมาทักทายส่งกำลังใจค่ะ นั่งไปนั่งน้อง มายืนยันตัวตนค่ะเปิดค่าการมองเห็นนะคะใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้นะจะเปลี่ยนมุมกันพี่น้องตอนนี้ก็ มานั่งอีกมุมหนึ่งค่ะพี่น้องเนาะก็ เพราะว่ามุมตรงนั้นไฟสว่างแสงเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะเข้าไปตอบคอมเมนต์ดูคลิปดูอะไรได้ก่อนเที่ยงเนาะหลังจากหลังเที่ยงไปแล้วก็ถึงเย็นก็อาจจะไม่ได้เข้าไปเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะแต่ขอบคุณนะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันได้จ้า หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้องทักทายกันเข้ามาได้นะคะ มีงาน สวัสดีค่ะ คอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้องทักทายกันเข้ามาได้นะคะพี่น้องไลฟ์ไม่นานเนาะพี่น้องเนาะ40 นาทีเนาะเดี๋ยวยินดีให้ มันได้แต่ดีมากเลยช่วงนี้ฝนน่าจะไม่มีแล้วเนาะ น่าจะไม่มีเลยช่วงนี้ฝนเนาะแดดอย่างเดียวพี่น้องอาจจะเข้า หน้าหนาวนี่ยังไม่เห็นเลยเนาะพี่น้องเนาะยังไม่เห็นหน้า เปิดหน้าร้านแป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ เวลาเขามันไม่ค่อยมีครับเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราทำงานไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายกันได้จ้า ผ่านไปผ่านมาไว้ทักทายคุณบุญถมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าพี่น้องเนาะขอบคุณมากมายนะคะมาเปิดบ้านยืนยันตัวตนค่ะพี่น้อง มาก่อน4 โมงนิดนึงนะคะพี่น้อง ทักทายให้กำลังใจกันได้จ้า ลงภาพนิ่งตั้งเวลาลงไว้เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็ตั้งเวลาลงไว้คุณบุญถมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะพี่น้องเนาะขอบคุณมากมายนะคะมาเปิดบ้านยืนยันตัวตนก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณมงคลสวัสดีค่ะคุณมงคลแฟนเพจสวัสดีนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยพี่น้อง เห็นประจำเนาะค่ะเนาะอาจจะมีเป็นบางช่วงที่ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างเนาะพี่น้องเนาะค่ะคุณนวลมณีทักทายคุณบุญถมค่ะประมาณธันวามกรากุมภาไปเกี่ยวประมาณปลายเดือนกุมภาเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะคุณนวลมณีส่งกำลังใจให้กันตลอด สวัสดีค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะคะ4 นาที 10 นาทีเนาะค่ะตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว25 นาทีเนาะที่จริงก็อยากจะไลฟ์ให้เต็มชั่วโมงนะพี่น้องแต่ว่าเวลามัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเนาะ คลิปปกติทุกวันเนาะพี่น้องตอบคอมเมนต์ไปเยี่ยมเพื่อนปกติเนาะแต่ว่าการกล่าวถึงเนาะก็ลดลงเรื่อยๆพี่น้องนะก็ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคุณพี่ไอสวัสดี Facebook ฐานิยาขิมมาแก้วค่ะ เพิ่นได้ถอนได้หยังกันพี่น้องเฮาบ่ทันได้ถึงพี่น้องยังไม่ถึงเลยเนาะเพื่อนๆทุกคนเนาะเพื่อนๆคนไหนที่ได้รับการเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้าพี่น้องเนาะคนไหน ก็ลงคลิปลงอะไรไปก็ขอให้ปังๆกันทุกคนเนาะจ้าพี่น้อง ทักทายให้กำลังใจกันได้จ้า เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะพี่น้องผู้ใดเรียน ทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ การเชื่อมต่อช้า ที่แวะมาทักทายกันเด้อพี่จ้าพี่น้องเนาะขอบคุณคุณเหนือขอบคุณคุณลำไพขอบคุณคุณนวลมณี ขอบคุณสันติธรนะคะ คุณเหนือสวัสดีค่ะเย็นนี้จะหลับแล้วเพื่อนๆออกไปหมดแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเหนือเป็นยังไงบ้างเนาะมาทักทายส่งกำลังใจค่ะ นั่งไปนั่ง ทักทายกันได้นะคะ กันก่อนนะจ๊ะ เนาะไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเนาะพี่น้องเนาะการเข้าถึงลดลงยวบยวบเลยพี่น้อง ช่วงขึ้นก็ขึ้นแบบพี่น้องเนาะช่วงนี้น่าจะร้อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่แถวต่างจังหวัด ภาคเหนือน่าจะอากาศเย็นเนาะ ท่านที่เข้ามาดูย้อนหลังด้วยนะคะ ผมหงอกก็ไล่หลายพี่น้อง ไม่ได้ยอมเลย สวัสดี ขั้นหนาพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้าพี่น้องเนาะคนไหน ก็ลงคลิปลงอะไรไปก็ขอให้ปังๆกันทุกคนเนาะจ้าพี่น้อง อีกไม่นานเนาะพี่น้องอีกนาที2 นาทีก็จะลงแล้วเนาะ2 นาที คอมเมนต์เข้ามา น้องเนาะกามีขึ้นมีลงเนาะพี่น้องเนาะ คุณนุชนาถหัตถบูรณ์สวัสดีค่ะกำลังชมนะคะพี่น้องเนาะตอนนี้คุณที่แวะมาทักทายกันเด้อพี่จ้าพี่น้องเนาะขอบคุณคุณเหนือขอบคุณคุณลำไพขอบคุณคุณนวลมณี ขอบคุณสันติธรนะคะ เปิดหน้าร้านแป๊บหนึ่งนะคะ ฐานิยาขิมมาแก้วเนาะพี่น้องซื้อเหรียญซื้อวนิชเนาะพี่น้องเนาะกะมาไล่ยืนยันตัวตนเนาะพี่น้องตอนนี้เครื่องมือก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเนาะ เห็นประจำเนาะค่ะเนาะอาจจะมีเป็นบางช่วงที่ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างเนาะพี่น้องเนาะค่ะคุณนวลมณีทักทายคุณบุญถมค่ะ ค่ะขอบคุณทุกคนด้วยจ้าพี่น้องขอให้ปังๆกันทุกคนนะ